จัดบ้านเหนื่อยเตรียมของขวัญลูกเหนื่อยหรือว่าเต้นเหนื่อยคะแม่คะเออนั่งเลยนะจ๊ะอ่ะพักแล้วก็ไปต่อจ้ะเตรียมกุ้งเตรียมอะไร เอ่อเตรียมแซลมอนนะจ๊ะนี่ฟุ้งฟริงกระดิ่งแมวนะจ๊ะเออกุ้งเอามาทำอะไร <coughs> ซูมเข้าไปตัวใหญ่ๆนะจ๊ะเอามาผัดสปาเกตตีนะคะแล้วก็นี่ของโปรดเจ้าแสบนะคะทั้งนั้นเลยนะแล้วก็มีขนมให้นางนิดหน่อยดูไก่หน้าตีตูดเนาะทอเนาะ นะจ๊ะตูดไก่ก็ไม่ต้องบอกว่าใครจะกินแม่เองจ้ะนี่สปาเกตตีนะคะแล้วก็มีซูชิมีอะไรใดเยอะแยะมากมายนะจ๊ะดูหน้านางยิ้มหวานตบท้ายด้วยนี่เลยจ้ะของหวานไอติมสุดฟินนะจ๊ะแล้วก็กลับบ้านกันไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคุณพ่อเขาพากลับบ้านไปแล้ว Merry Christmas ทุกคน มีความสุขมากๆรอรับปีใหม่นะคะ